เออ ไปเลยเดนำไปเลย ไปเดินไป อธิษฐานนะคะ อธิษฐานเลย อธิษฐานขอเลยค่ะ อิติปิโสก็ได้ อิติปิโสก็ได้ค่ะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ช้าๆช้าๆไม่ต้องจับก็ได้เชือกอะไม่ต้องจับก็ได้
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
อธิษฐานขอ อธิษฐานขอ เดินธรรมดาก็ได้ ไม่ต้องจับก็ได้ไม่เป็นไร
ท่านเอาเก้าท่านเอาเก้าท่านขยันจริง ขยันจริงแม่นยำนะไม่ย่อย่นเด้อ
เอาไว้ถ่ายรูปเหรอหนู เดินไปเลยก็ได้หรือจะถ่าย ถ่ายให้หน่อย ถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ย ถ่ายให้น้าหน่อย
ตอนออกถึงออก